ก็ถ้าบ๊วยแปลว่าห่วยแตกแล้วเราจะไปมันทำไมล่ะครับ น่าสงสารนี่ตัวบ๊วยนี่เหมือนกันนะครับทั้งๆที่ตัวมันเองเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างเลยทีเดียวมันช่วยชะลอความแก่ได้ด้วยนะครับในบ๊วยยังมีสารตัวนึงครับที่เขาเรียกว่าสารเคเทซินนะครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้อย่างดีเลยทีเดียว สำหรับเมนูวันนี้นะครับเราเอาบ๊วยดองมาเสริมรสชาติให้กับเมนูปลาของเรา เมนูวันนี้เรามาชะลอความแก่กันด้วยปลาต้มบ๊วยครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของปลาต้มบ๊วยกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับปลาทับทิม1ตัวครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราตัดเป็นชิ้นๆนะครับวันนี้ปลาตัวใหญ่หน่อยก็เลยตัดเป็น6ชิ้นไปเลยเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ อีกส่วนหนึ่งแน่นอนครับก็ต้องมีบ๊วยดองนะครับ ผงปรุงรสครับใส่ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะกว่าๆก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าถ้าหม้อเราใหญ่ก็จะได้ผงปรุงรสเยอะหน่อย เม็ดพริกไทยนะครับเม็ดพริกไทยดำก็เดี๋ยวทุบๆสักเล็กน้อยก่อนจะใส่เข้าไปด้วยประมาณสัก1ช้อนชาก็พอนะครับแล้วก็น้ำปลาอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับดูองค์ประกอบต่อไปครับ องค์ประกอบต่อไปนะครับก็มีขิงซอยครับเดี๋ยวไว้แต่งหน้าตอนท้ายมีหอมแดงนะครับก็ใส่เป็นลูกๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวต้มไปด้วยจะได้มีความหอมในน้ำซุปด้วยนะครับแล้วก็พริกแดงชี้ฟ้าเดี๋ยวเราจะมาซอยๆนะครับเพื่อโรยหน้าแล้วก็เกลือประมาณสัก1ช้อนชาแล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ตัวผักที่เราใส่เข้าไปนะครับก็มีขึ้นช่ายครับเดี๋ยวเราจะซอยๆเพื่อที่จะโรยหน้านะครับแล้วก็ตัวผักชีซึ่งเดี๋ยวเราใช้เฉพาะส่วนรากแล้วกันทุบๆใส่เป็นน้ำซุปเข้าไปนะครับงั้นตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มต้มน้ำกันได้เลยครับ ในระหว่างที่เรารอให้น้ำเดือดนะครับก็เดี๋ยวเรามาเตรียมพวกรากผักชีแล้วก็ตัวขึ้นช่ายแล้วก็ตัวพริกแดงชี้ฟ้ากันครับ ตอนนี้ตัวน้ำเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เริ่มใส่เกลือได้เลยครับหลังจากนั้นจัดการรากผักชีที่เราทุบเรียบร้อยครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับก็ใส่ไปทั้งเป็นแบบเป็นลูกๆอย่างนี้เลยแล้วก็เม็ดพริกไทยดำครับทุบๆสักเล็กน้อยกลิ่นจะได้หอมนะครับหลังจากนี้ตามด้วยตัวบ๊วยครับตัวบ๊วยถ้าหากว่าเราจะเอาเฉพาะเนื้อนะครับเราก็ฉีกเอาเฉพาะเนื้อแล้วก็เม็ดไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ก็ตามด้วยน้ำบ๊วยสัก 2-3 ช้อนโต๊ะแล้วกันจากนี้ก็รอให้น้ำเดือดสักครู่ครับ ฟังจากเสียงตอนนี้ตัวน้ำข้างในน่าจะเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูซิ เริ่มเดือดมาเล็กน้อยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเอา หัวปลาใส่ไปได้เลย แล้วก็เติมหางปลาไปหน่อย อีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะใส่ผงปรุงรสไปได้เลย ถือโอกาสเพิ่มรสชาติให้กับน้ำซุปของเราครับ เดี๋ยวปล่อยให้ต้มไปก่อนครับสักประมาณสัก5นาทีแล้วกันรอให้เดือดอีกรอบหนึ่ง นี่ต้มมาแล้วประมาณสัก5นาทีนะครับก็เชื่อว่าในหม้อเนี่ยน้ำน่าจะเริ่มเดือดอีกรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็หัวปลาก็ดูสุกดีเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใส่เนื้อปลาที่เหลือนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเวลาใส่เนื้อปลาไปเรียบร้อยแล้วอย่าคนนะครับเตือนกันทุกครั้งเลยเวลาต้มปลาน้ำซุปมันจะคาวได้งั้นเรามาปิดฝาอีกรอบครับ ตัวเนื้อปลาก็น่าจะสุกพอสมควรแล้วนะครับ ก่อนจะทำอะไรอย่างอื่นครับ ลองชิมดูสักนิดหนึ่งแล้วกัน ผมคิดว่ามันมีความเค็มและก็ความเปรี้ยวจากบ๊วยพอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวน้ำปลาที่เราเตรียมไว้ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองชิมแล้วกัน ถ้าหากว่ามันยังไม่เค็มพอหรือว่ายังไม่ถูกใจก็ค่อยเติมน้ำปลา แล้วก็จัดการตักเอาตัวเนื้อปลาใส่ถ้วยได้เลยครับ พอตักเนื้อปลาต่างๆใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จัดการโรยขึ้นช่ายได้เลย ขิงซอยครับ สุดท้ายก็ตัวพริกที่เราซอยไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จัดการเติมน้ำซุปได้เลยครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ปลาต้มบ๊วยครับ เมนูง่ายๆเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย แล้วก็ช่วงนี้นะครับ อากาศเย็นๆแล้ว เราทำซุปร้อนๆไว้ซดกับข้าวนะครับ มันไปด้วยกันดีทีเดียวครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์กันด้วย แล้วก็ถ้าถูกใจจริงๆ อย่าลืมมอบหัวใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อช่วยสนับสนุนช่องนี้จะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์ม ฟาร์มสตอรี่ แล้วก็อาควาช็อปครับ ที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆ เมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับ ฟาร์มปลาที่ไหนนะครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดี ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับปอเจริญฟาร์ม ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะครับและที่ปอเจริญฟาร์มนะครับถือว่าเป็นฟาร์มที่มีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย เชื่อมั่นได้ว่านะครับเมื่อได้พันธุ์ปลาจากปอเจริญฟาร์มไปแล้วเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีแน่นอนครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีพบกันใหม่คลิปหน้าลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ เยี่ยม